สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง moletoon Channel นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่คณะนิเทศจุฬาเนี่ยได้ประกาศเรื่องของเกณฑ์การรับสมัครรอบพอร์ต หรือว่า ที แคส รอบที่หนึ่งค่ะ ซึ่งความพิเศษของปีนี้นะคะ ก็คือมีการเปิดรับเพิ่มอีกสองสาขารวมทั้งหมดสี่สาขาด้วยกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าที่คณะนิเทศจุฬาของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด สาขาวิชาด้วยกันเนาะ ก็คือ เจ เอ็น วารสารสนเทศและสื่อใหม่ MD ออกแบบและผลิตสื่อ ฟิล์ม ภาพยนตร์และภาพนิ่ง PA สื่อสารการแสดง Speech วาทนิเทศ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ภาค ad การโฆษณาและการสื่อสารตราสินค้าค่ะซึ่งสาขาที่เปิดรับในรอบพอร์ตในปีนี้หรือว่าปีของ dek65 นะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ สาขาวิชาด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ MD ออกแบบและผลิตสื่อ Speech วาทนิเทศ PA สื่อสารการแสดง แล้วก็ฟิล์ม การภาพยนตร์และภาพนิ่งค่ะ โดยจะรับทั้งหมดสาขาละ สิบ คนด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะพาไปดูเกณฑ์กันเนี่ย จะขอหมายเหตุตัวใหญ่ๆไว้นิดนึงนะคะว่าน้องๆสามารถสมัครรอบพอร์ตได้แค่หนึ่งโครงการเท่านั้นนะคะสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าเราได้ยื่นสมัครไปในสาขาหนึ่งของนิเทศจุฬาแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะยื่นรอบพอร์ตของสาขาอื่นๆได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถยื่นในโครงการอื่นของคณะอื่นได้ด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเด็กซิ่วสามารถสมัครได้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่สาขาแรกกันเลย สาขาแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือสาขา MD ออกแบบและผลิตสื่อนั่นเอง ซึ่งก็มาในชื่อโครงการว่า โครงการนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่สู่ความเป็นเลิศ ด้านการออกแบบและผลิตสื่อค่ะโดยในภาค MD นะคะ เขาก็จะเรียนเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ออกแบบและผลิตสื่อตามชื่อสาขาเลยเนาะ ตั้งแต่แบบเราสร้างสรรค์รายการเองไปจนถึงถ่ายทำตัดต่อแล้วก็เผยแพร่ออกไป ก็คือน้องๆเนี่ยจะได้เรียนรู้การทำสื่อตั้งแต่ต้นยันได้เผยแพร่ออกสู่สาธารณะเลยค่ะดังนั้นนะคะเกณฑ์นอกจากเกรดที่กำหนดขั้นต่ำไว้ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ก็จะต้องมี portfolio ที่เกี่ยวข้องกับการทำสื่อภาพและเสียง หรือว่าสื่อเสียงค่ะ หรือพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็คืออาจจะเป็นพอดแคสต์ อาจจะเป็น YouTube Channel หรืออาจจะเป็นรายการทีวีที่เราเคยทำค่ะแต่นอกจาก portfolio นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำแนบไปด้วยเนี่ย ก็คือการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยในปีนี้นะคะ ก็ได้ตั้งโจทย์ไว้ว่าให้ผลิตพอดแคสต์ หรือว่าผลิตเป็นรายการ YouTube นะคะ ในหัวข้อ My Lifestyle ค่ะ ซึ่งก็คือไม่ต้องทำช่องขึ้นมาจริงๆนะคะ แต่ว่าจะต้องส่งแนวคิดการจัดทำรายการนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ส่งรายการตัวอย่างไปหนึ่งตอนนะคะ โดยหนึ่งตอนนั้นเนี่ยจะต้องจบในตอน ห้า นาทีนะคะ ในหัวข้อ My Lifestyle ช่วงโควิดค่ะ ซึ่งทุกขั้นตอนตั้งแต่การคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาจนถึงถ่ายทำตัดต่อหรือว่าเผยแพร่ลงไปแล้วก็การเขียนแนวคิดเนี่ยก็จะต้องทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะคะ แต่อาจจะมีทีมงานเข้ามาช่วยได้ แต่ก็คือเราต้องทำเองหลักๆทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็แนบมาด้านหลังด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจภาควิชา MD นะคะ แต่ว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนาะ ก็สามารถเข้าไปถามได้ที่แฟนเพจ MD นิเทศจุฬาหรืออีเมล เอ็ม ดี ดอท นิเทศ ซี ยู แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ สาขาต่อมานะคะก็คือวาทานิเทศหรือว่า Speech นั่นเอง เชื่อว่าเป็นแบบสาขาฮอตฮิตที่คนยื่นกันเยอะมากๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีการรับเป็นครั้งแรกเลยเนาะ เพราะว่าสาขานี้นะคะก็จะได้เรียนทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติเกี่ยวกับการพูด แล้วก็การเข้าใจมนุษย์ด้วยค่ะ ดังนั้นก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับน้องๆที่อาจจะมีผลงานเคยเป็นพิธีกร โต้วาที หรือสุนทรพจน์มาก่อนค่ะโดยรอบพอร์ตของสาขานี้นะคะ ก็จะมาในชื่อว่าโครงการรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวาทานิเทศค่ะ แล้วก็มีการกำหนดเกรดขั้นต่ำที่มากกว่าสาขาอื่นๆ อยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะคะ และที่พิเศษกว่าสาขาอื่นๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือจะต้องมีการยื่นคะแนนการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ซึ่งก็เลือกได้ว่าจะเป็น TOEFL ที่ สี่สิบห้า คะแนนนะคะ หรือ ไอเอลส์ ที่ สี่จุดศูนย์ หรือ ซี ยู เทป ที่ สี่สิบห้า คะแนนค่ะ โดยให้ยื่น portfolio นะคะ เกี่ยวกับการเป็นสื่อบุคคลเนาะ ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลย ได้ตั้งแต่การแบบจัดรายการเป็นดีเจ เป็นพิธีกร ไปแข่งโต้วาที ไปแข่งสุนทรพจน์ หรือว่าเคยเขียนเรียงความอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่านอกจาก portfolio ค่ะ ก็จะต้องส่งผลงานไปด้วยเนาะ โดยสามารถเลือกได้ค่ะ ระหว่างเรียงความยาว ห้า หน้า เอ สี่ หรืออาจจะเลือกทำเป็นสื่อเสียงหรือว่าสื่อภาพและเสียง ความยาวไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ โดยให้ทำในโจทย์คุณสมบัติและบทบาทนักวาทานิเทศในยุค disruption หรือ disruption era ค่ะ ก็คือไม่ได้จำกัดว่าคนที่อยากทำเป็นสื่อเสียงหรือว่าสื่อภาพและเสียงจะต้องทำออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะ ก็สามารถเลือกที่ตัวเองถนัดได้เลยค่ะ สาขาถัดมาที่จะพูดถึงนะคะ ก็เป็นสาขาที่เปิดรับเป็นครั้งแรกในปีนี้เลยเนาะ ก็คือสาขาวิชาสื่อสารการแสดงหรือ PA นั่นเองค่ะ มาในโครงการที่ชื่อว่าโครงการสร้างเสริมศักยภาพผู้มีความสามารถด้านสื่อสารการแสดงสู่ความเป็นเลิศในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ ชื่อโครงการคือแบบ เวอร์วังอลังการมากๆเลย ก็สำหรับสาขาวิชานี้นะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือสื่อสารการแสดงเนาะ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการเรียนละครที่นิเทศมันแตกต่างจากละครที่อื่นๆยังไง ก็คือเราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการสร้างสรรค์เขียนบทขึ้นมาเลยนะคะ ไปจนถึงการทำ production ค่ะ แล้วก็สามารถแสดงเองได้ด้วยนั่นเองค่ะ โดยกำหนดเกรดที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ portfolio ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงร่วมสมัย หรือว่าผลงานที่ใช้ทักษะการสื่อสารและการแสดงผ่านสื่อต่างๆ ที่ต้องเผยแพร่สู่สาธารณะด้วยนะคะ และเช่นเดียวกันกับ สอง สาขาที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือจะต้องแนบผลงานไปด้วยนั่นเอง โดยผลงานที่จะต้องแนบไปนะคะ มาในโจทย์ที่ว่าให้สร้างสรรค์การแสดง Solo Performance ในหัวข้อวัคซีน Vaccine นะคะ โดยมีนักแสดง หนึ่ง คน สถานที่ค่ะกำหนดให้เป็นที่ห้องหรือว่าที่บ้านพักเท่านั้น โดยจะมีหรือไม่มีบทพูดก็ได้ค่ะ พูดง่ายๆก็คือไม่จำกัดแนวเรื่องและวิธีการในการแสดงเลยค่ะ โดยผู้สมัครค่ะจะเป็นคนแสดงเองหรือว่าไม่เป็นผู้แสดงก็ได้ค่ะ ความยาวทั้งหมดไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ พร้อมให้แนบการอธิบายแนวคิดและกระบวนการสร้างสรรค์ทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังการแสดงความยาวไม่เกิน สาม นาทีไปด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงสาขาสุดท้ายนะคะ ก็คือสาขาภาพยนตร์และภาพนิ่ง หรือว่าภาคฟิล์มนั่นเองค่ะ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่แบบเป็น passion ของหลายๆคนที่อยากใฝ่ฝันอยากจะเรียนนิเทศเลยเนาะว่าเอออยากจะมาทำหนัง อยากจะเป็นผู้กำกับนะคะ ปีนี้ก็เป็นโอกาสของน้องๆแล้วค่ะ ใครที่เคยทำหนังสั้นสมัยมัธยมมาก่อน ก็อย่าพลาดโอกาสที่จะส่งสมัครเข้ามาในรอบพอร์ตนี้นะคะโดยจะมาในโครงการที่ชื่อว่าโครงการ ซี ยู Film Student ค่ะ สำหรับภาคฟิล์มนี้นะคะ ก็คือจะได้เรียนตั้งแต่การแบบเขียนบท การถ่ายทำ การตัดต่อไปจนถึงการเป็นผู้กำกับเลยเนาะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีที่เป็นเทศกาลภาพยนตร์กลางจอนะคะ ก็คือจะเป็นเทศกาลที่ได้นำ thesis หรือว่าวิทยานิพนธ์ของพี่ๆภาคฟิล์มเนี่ยมาฉายเนาะ หรือพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือน้องๆทุกคนที่เรียนจบจากภาคฟิล์มนะคะ จะได้มีหนังสั้นเป็นของตัวเองหนึ่งเรื่องเป็น thesis นั่นเองค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆเลยเนาะ โดยจะกำหนดเกรดขั้นต่ำที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะต้องมี portfolio ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์และภาพเคลื่อนไหวค่ะ และนอกจาก portfolio นะคะ ก็เช่นเดียวกันคือจะต้องส่งผลงานไปด้วยค่ะ โดยให้น้องๆนะคะ ผลิตภาพยนตร์หรือว่าภาพเคลื่อนไหว ภายใต้โจทย์ Home Movie ค่ะ ให้มีความยาว สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็ให้ตั้งชื่อเรื่อง ให้อธิบายความมุ่งหมายของผู้กำกับ แนวคิด รวมกันไม่เกิน สี่ร้อย คำ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพเบื้องหลังมาด้วยว่าเราเป็นคนทำเองจริง แล้วก็ถ่ายให้เห็นว่ากระบวนการทำงานของเราเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะโดยใครที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจฟิล์มนิเทศจุฬาหรือที่อีเมล นิเทศจุฬา ดอท ฟิล์ม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ ค่ะก็มีเท่านี้นะคะสำหรับรอบพอร์ตในปีนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆ หรือเปล่าสั้นหรือเปล่าค่ะที่ที่มาเล่าให้น้องๆฟังเนาะว่าปีนี้รอบพอร์ตของนิเทศจุฬาเป็นยังไงบ้างแล้วจะต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปได้นะคะก็ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเต็มๆเพิ่มเติมนะคะก็จะทิ้งลิงก์ของมหาวิทยาลัยไว้ที่ description box นะคะก็แนะนำว่าใครที่สนใจจริงๆให้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครบถ้วนด้วยนะคะจะได้ไม่ตกหล่นอะไรไปแล้วก็ไม่เสียโอกาสเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้นะคะก็คือเห็นว่าน้องๆหลายคนเนี่ยคิดว่าเอออยากจะสอบติดมหาวิทยาลัยเร็วๆซึ่งเราเข้าใจเนาะว่าเออมันจะได้แบบคลายความเครียดแล้วก็ความกังวลไปนะคะแต่ก็ไม่อยากให้แบบกดดันตัวเองจนเกินไปนะคะว่าฉันจะต้องเข้ารอบหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบเป็นเด็กกิจกรรมที่ทำผลงานมาเยอะๆในช่วงมัธยมนะคะแต่ถ้าเรายังไม่มีผลงานก็ไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะก็ยังมีรอบสองรอบสามที่รอน้องๆอยู่ก็ไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไปแล้วเข้ามาเจอกันในคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะว่าภาคนี้เรียนอะไรบ้างหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการยื่นพอร์ตก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะก็จะพยายามไปหาคำตอบมาให้ค่ะก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะแล้วมาเจอกันในคณะค่ะอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ